มาเด้อมาซอยกันก่อน อีสานนอ
มันมีต้นแบบเนาะ
บ้านของ เฮา
เอ้ย มึงเบิ่งได้จอยลูกมึงบัดนี้
บอกแม่เบิ่งดูลูกมันเป็นไง
<laughs> จอยเบิ่งลูกมึงได้จอย
มันม่วนปีใหม่ มันม่วนปีใหม่นั่นบ่อีแดงอ่ะน่ะ
มันม่วนปีใหม่มันม่วนปีใหม่มันเอาบุญเฮียนเออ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 โอ้โห คักแต่ว่าก็ย้อนแต่จังหวะ <laughs> โอ้ยกูใส่ยังย้อนแต่จังหวะเลยนะ
เอ๊ะหมาก็ได้จะเข้ากล้องนับอ่ะ
โอ้ยมากะมากล้อง
ก็ได้ มันเป็นตะนาย เอาละก่อนไปเอาก่อนก่อน ก่อนก่อน ก่อนก่อนก่อน
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเบิ่งน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา
ทั้งยิ้มพร้อมบ่ได้ล่ะนี่
เดินทาย
ทั้งยิ้มพร้อม
จะกลับกลายบ่าวสายเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมแจงส่งดงลงดงว่ากันแต่ลงตรงเสียงแคนกล่อมแจงสอนแล้วอ่อนอีแล้ว
แค่คือตาแดงไหม
มาเด้อมาซอยกันก่อน
แค่คือตาแดงเร็วเร็ว
อีสานนอ
แค่คือตาแดงตาแดงผ้าเห็ด
บ้านของ
เห็ดเห็ดคือตาแดงเออเห็ดเออ
เฮา
เออเอาก่อนเอาก่อนเออก่อนเออ
มาลูกมา
สมออยู่ยากเลยคนนึง
เฮ้ยมาบ้านเอาความอีกนะหมาเดียวดึก ก่อนเด็ก
ใน ถ้าผู้บ่าวผู้สาวหน้าหานบ้านเฮาเด็กน้อยเด็กไหล
เออสั่นละเออ
ที่บ่ทันฮู้จังหวะการฟ้ นะครับนี่คือการฟ้อนอ่อนๆใส่จังหวัดสาละวันครับ พอจบจากไล่อันนี้แล้วอ่ะรับหน้าที่ต่อจากคุณสมอดิวเกษตรวิสัยครับจะฆ่าจะห่วงกินเดียอะไรโว้ยยกมาเศร้าอยู่มานี่ก็ได้
จิตจิต
เอาไปไอเอกไป อย่าทาดนไปแล้ว
เข้ามาพร้อมเพลงรัก
เอาเมื่อยละเมื่อยละ